คะ กับชุดการแสดงของน้องๆ K2A ค่ะ กับชุดการแสดงที่มีชื่อว่า มองนานๆ ขอเสียงปรบมือให้กับลูกๆเพื่อเป็นกำลังใจด้วยค่ะ
I don't give a flip. I don't give a flip.
มองนานๆคนสวยต้องมองนานๆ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  Let's go.
มองแบบนั้นทำไมเธอทำให้ใจฉันกลัวมองตอนที่ไม่รู้ตัวตาเธอฉันจะชูจังมองแบบนั้นทำไมเธอทำให้ใจฉันกลัวมองตอนที่ไม่รู้ตัวตาเธอฉันจะชูจัง
เธอมองมาทำให้ตามันสั่นจนต้องมองคนสวยน่ารักใจมันอยากจะบอกรักตามองตาดูว่าเธอนั้นคิดเหมือนกันกับใจของฉันที่มันก็นึกและอยากจะบอกรัก สวยต้องมองกันหน่อยไม่สวยไม่มองไม่กร่อย เห็นทุกวันจะเดินมาเดินมาทำอะไรอยู่ตรงนั้นยังนั่งฝันนอนเพ้อคิดถึงเธอแล้วใจมันสั่นอยากรู้จักเธอสักนิดเรื่องอื่นไม่ต้องไปคิดไม่ว่าคุณจะเป็นใครมายังไงมายังไงแล้วว่าแฟนคุณจะมีหรือไม่มีฉันไม่เกี่ยวคุณชื่ออะไรมายังไงมายังไงแล้วก็สวยเอาอย่างนี้งั้นมาเดินคนเดียวถ้าไม่รังเกียจก็ยินดีที่ได้รู้จักมองคุณมานานผมก็เลยอยากทักถ้าไม่รังเกียจก็ยินดีที่จะไปส่งเธอตามมาเลยไม่ต้องทำเป็นงงนานานาเอ นานานาเอ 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 นานานา มองนานๆคนสวยต้องมองนานๆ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 
มองแบบนั้นทำไมเธอทำให้ใจฉันกลัวมองตอนที่ไม่รู้ตัวตาเธอฉันจะชูจังมองแบบนั้นทำไมเธอทำให้ใจฉันกลัวมองตอนที่ไม่รู้ตัวตาเธอฉันจะชูจัง
เธอมองมาทำให้ตามันสั่นจนต้องมองคนสวยน่ารักใจมันอยากจะบอกรักตามองตาดูว่าเธอนั้นคิดเหมือนกันกับใจของฉันที่มันก็นึกและอยากจะบอกรัก
เธอไม่รวยไม่หรอกแค่ใจข้างในไม่พอคบกันหน่อยรับรองไม่ทำให้เธอต้องผิดหวังยังนั่งฝันนอนเพ้อพนึกถึงเธอแล้วใจมันหวั่นแค่เธอยิ้มให้สักนิดให้ใจได้เก็บไปคิ
ไม่ว่าคุณจะเป็นใครมายังไงมายังไงแล้วว่าแฟนคุณจะมีหรือไม่มีฉันไม่เกี่ยวคุณชื่ออะไรมายังไงมายังไงแล้วจะสวยเอาอย่างงี้งั้นมาเดินคนเดียวถ้าไม่รังเกียจก็ยินดีที่ได้รู้จักมองคุณมานานผมก็เลยอยากทักถ้าไม่รังเกียจก็ยินดีที่จะไปส่งเดินตามมาเลยไม่ต้องทำเป็นมองนานๆคนสวยต้องมองนานๆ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 
เย้ขอเสียงปรบมือให้กับลูกๆชั้น K2A นะคะ มองนานๆ คนสวยต้องมองนานๆอ่ะเด็กๆคะขยับขึ้นมาด้านหน้ารับของรางวัลจากท่านผู้ปกครองทุกๆท่านด้วยนะคะ